สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ มื้อนี้กะมาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้กะเฮากะอยู่ฟาร์มคือเก่าครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่ครับช่วงนี้ ช่วงนี้เข้าพื้นที่ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพราะว่าฤดูแล้งเข้ามา บ่ทันได้เข้าฤดูฝน นี่แหละครับพี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือน้ำเบิดครับพี่น้อง บ่มีน้ำสิหดต้นไม้ต้นไร่ เฮาก็ต้องอาศัยปรับพื้นที่ครับ ขุดสระ ขุดสระปรับพื้นที่ใหม่ครับ เพื่อกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดครับ อยู่นี่ นี่แหละครับ พื้นที่อยู่นี่เป็นพื้นที่ 4 ไร่ครับพี่น้อง เป็นพื้นที่ 4 ไร่ เฮาจะปรับพื้นที่ก็คือจะขุดสระครับ ขุดสระกักเก็บน้ำธรรมชาติ พี่น้องว่ากะสิมีผู้ถามอยู่ดอกครับว่าเป็นหยังคือขุดสระ เป็นหยังคือบ่เจาะบาดาลครับ เป็นหยังคือบ่เจาะบาดาล เจาะบาดาลลงทุนหน่อยครับ แต่ว่าผมสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า คันเจาะบาดาล พื้นที่ของเฮามันเจาะบ่ได้ครับพี่น้อง พื้นที่เฮาเจาะบ่ได้ เพราะว่าเป็นหยังครับ พื้นที่เฮานี่เป็นน้ำเค็มครับพี่น้อง เป็นน้ำเค็ม เฮาก็ต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติครับ อาศัยจากน้ำธรรมชาติในการกักเก็บน้ำเพื่อจะให้มันมุมแล้งครับ เว้าง่ายๆซะ ให้มันมุมแล้ง ตัวนี้ผมขุดสระอยู่นี่ คิดคำนวณคร่าวๆ กะจะได้น้ำอยู่ประมาณ 5 ล้านกว่าลิตรครับ เกือบ 6 ล้านลิตร คำนวณเบิ่งแล้ว สระที่มีอยู่กับสระที่กำลังขุดใหม่ครับ ฮอดหน้าฝนครับ ฮอดหน้าฝน มุมแล้งพอดีครับ ก็ต้องอาศัยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง คันเฮาบ่ขุดสระ เฮาสิอาศัยแต่น้ำบาดาลบ่ได้ครับพี่น้อง บ่ได้ เบิดครับ น้ำบาดาลนี่ น้ำบาดาลอยู่นี่ผมเจาะไปสองบ่อครับ เจาะอยู่นี่ไปสองบ่อ เจาะอีกบ่ได้ครับ เจาะลงเลิกบ่ได้ เป็นน้ำเค็ม เฮาก็ต้อง นี่แหละครับ เฮาต้องขุดเอาแหล่งน้ำธรรมชาติให้ได้มากที่สุดครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นหยังคือเอากองไว้กลาง ตัวนี้ก็คือเป็นหน้าดินครับ หน้าดินที่เฮาลอกออก เพื่อเฮาจะเอาดินในสระครับ ในสระขึ้นมาป้านคู เอาดินในสระขึ้นมาป้านคูแล้ว เฮาก็จั่งสิมาขนเอาดินหน้าดินเนี่ยครับ ขึ้นไปทับคูที่เฮาเอาขึ้นแล้ว เพราะว่ากว่าจะเฮาบำรุงดินได้แต่ละปี มันต้องใช้เวลาในการหมักหมมของธรรมชาติเนาะครับ การใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ปุ๋ยคอกอยู่นี่ก็หลายอยู่ครับ แต่ว่ากว่าเฮาสิใส่ กว่าจะปุ๋ยจะละลาย ดินกว่าจะปรับสภาพได้ เฮาก็ต้องเอาหน้าดินขึ้นมาปรับสภาพครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือรถกำลังทำงาน ผู้ใดสนใจ หรือสอบถามข้อมูล กะโทรมาสอบถามได้ครับ เพราะว่ารถกะราคากันเองครับ ราคาถูก ในเขตอำนาจอุบลนี่กะโทรสอบถามผมได้ครับ เพราะว่าผมกะรับงานขุดสระ ขุดสระม้างป่าเบิดซุแนวครับพี่น้อง กะมื้อนี้กะฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผม ผมก็จะได้นำสาระดีๆ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ มื้อนี้ก็อากาศร้อนครับ ร้อน ร้อนครับ พื้นที่อยู่นี่ โอ้ย ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 39 องศาครับ อำเภอลืออำนาจ 39 องศา ก็ฝากพี่ฝากน้องนี่แหละครับ ปัจจัยหลักในการเฮ็ดเกษตรครับ ในการเฮ็ดเกษตรเฮาก็ต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติ เพราะว่าพื้นที่เฮาเป็นพื้นที่เจาะบาดาลบ่ได้ครับ เป็นพื้นที่น้ำ เฮาก็ต้องอาศัยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผม ผมก็จะได้สาระดีหรือว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นปัญหาแต่ละอย่างครับ มาเล่าสู่พี่น้องฟัง แม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลบ่ตรงกับพื้นที่พี่น้อง แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ผมครับ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อพี่น้องเอาปรับใช้ได้ครับ หรือการบริหารจัดการจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องล่ะครับ โทรมาสอบถามหรือสอบถามผมได้ หรือมีคำแนะนำหยังก็แนะนำผมได้นะ เพราะผมก็ประสบการณ์บ่หลายครับ มื้อนี้เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพ้อกันในคลิปใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ